ได้สุด
มื้อนี้เด้อครับ เฮาสิมาไลฟ์สด
พี่ละจอย
เพื่อให้เบิ่งวิถีชาวบ้านนะครับ ตอนนี้มาหาเขียดเด้อครับนี่
มันโดด
วิถีชาวบ้านเฮาหากินนำปูนำปลานำไร่นำนาจั่งซี้ล่ะครับนี่
อุ้ยนั่นนั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นั่นเขียดเขียดเขียดโอ้ย
ไอ้เจ้าเสียจังไหนมันยังสิบ่ออกนี่
หาเขียด มาสอนเขียดยามกลางวันครับนี่
เจ้าก็คู่น้ำพอลุงมาใส่
บ่
อยู่เถียงนาเด้อครับ
หนูสิไปหาแนวมาปิดปากมัน
นี่ครับกำลัง
หาแนวปิดปากเอาเนาะ
ก็ได้พอได้แกงอยู่ครับได้เฮ็ดอ่อมอยู่
ออมออมออมมันแกง
ไม่แกงหมอไง
นี่ครับกำลังหากำลังสอนครับ วิถีบ้านเราครับเป็นลักษณะกินอยู่ง่ายง่ายครับ มีหยังก็กินตามธรรมชาติบ่ต้องไปดิ้นรนหาอิหยังมากมาย นี่บริเวณท้องไร่ท้องนา ตะเว็นกำลังตกดินครับ บรรยากาศดีมากเลย อันนี้เขียดครับ มีได้หลายพอได้หมกอยู่ครับจักถ้วย โอ้ ไปแล้วไปแล้วนั่นครับเถียงนาน้อย โอ้ได้บรรยากาศอีหลีครับนี่ เป็นบรรยากาศที่ทุกคนในเมืองต่าง ทุกคนก็ต้องอิจฉาเด้อครับคันเห็นลักษณะแบบนี้ เพราะว่าวิถีชาวบ้านเรานี่ทุกนับมื้อนี้แฮ่งสิบ่มีแล้วครับ แฮ่งสิร่อยหรอลงไปแล้ว เพราะว่าวัยรุ่นก็เริ่มเข้าไปในเมืองแล้ว บ่ค่อยมีมาหากินนำทุ่งนำท่าคือแต่กี้แล้วครับ นี่ครับวิธีหาสอนเขียด นี่ครับเราสิเบิ่งนี่ครับกำลังเต้นโยงโยงอยู่นี่ครับนี่ข้างใน นี่ครับ ครับเต้นโยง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 อยู่ครับกินง่ายง่ายอยู่ง่ายง่ายครับ มีปูกินปูมีปลากินปลา มีหน่อไม้กินหน่อไม้ครับ ต่อไปก็สิได้ปลูกหญ้ากินแล้วครับ เพราะบ่มีแนวกิน <laughs> นี่ครับบรรยากาศตอนแลง อาทิตย์อัสดง เถียงนาครับด้านนี้ก็บักม่วงกำลังสิออกเด้อครับนี่บรรยากาศหาเขียดจะนา แถวบ้าน ตอนนี้ผมมาบ้านหนองไร่ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรนะครับ มาเล่นบ้านน้อง มาเล่นเถียงนาน้อย ของ อั่น น้องจอย นี่ครับเขียดอิหยังเขาเอิ้นว่าแมงหละง่ำครับนี่ครับผู้ใดบ่เคยเห็นแมงหละง่ำครับนี่นะครับ นี่ครับเขียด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 ไปไป นี่ครับเขียด
ทุกยากให้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาสอนเขียดกิน ว่าปะจุ
นั่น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 
อะไรก็เหี่ยได้นะ ห้ามคู่เหี่ย
<laughs> นี่ครับวิถีชาวบ้านครับนี่
อู้ตาย
นี่
งุมไว้ค่ะงุมไว้
งมไปเพิ่นว่าจั่งซั้น โอเค
มา ตากู
ไม่รู้แม่คือแมงอะไร
ผู้ใดบ่เคยเห็นแมงหละง่ำนี่นะครับ สีเขียว
อันนี้แมงกันสู้เขาเอิ้น
กินได้ไหม
กินได้
เอาใส่เอาอยู่บ่
ไปออม
อันนี้แมงหยังก่อแมงกันสู้
แมงกันสู้
ฟึบ
ไผสิถามหาแมงแคงบ่มีนะครับ <laughs> ตอนนี้
ดูดิ ดูดิ
โอ้
นี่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 ครับนี่ครับนี่ครับเขียดเต้นยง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 อยู่นี่ครับ วิถีชาวบ้านกินง่ายอยู่ง่าย
จ้าไง
แบบนี้เด้อครับเด้อ
บ่มีเลข
โอเคครับตอนนี้
บ่มีเลขข้างในเดี๋ยวหนูโทรกลับได้บ่จ้าแป๊บนึงหนูอยู่ไหนอยู่
แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ